วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่น้ำกันนะคะ มีใบต้องโอค่ะ ไข่ไก่ เต้าหู้ไข่ ขั้นตอนแรกเริ่มจากตอกไข่ใส่พริกไทย ใส่ผงปรุงรส เจียวให้เข้ากัน ทำเหมือนเมนูไข่เจียวเลยค่ะ ใส่น้ำมัน ตั้งกระทะให้ร้อน หลังจากนั้นนำไข่เจียวที่เตรียมไว้ลงไปทอดในกระทะ และแบ่งไข่เจียว ขั้นตอนต่อไปเทน้ำกินลงไปเลยนะคะ ใส่รากผักชีหรือรากใบต้งโอเพื่อเพิ่มความหอม ใส่ผงปรุงรส และนำไข่ลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาว พริกไทยนิดหน่อย เพิ่มความหอม เต้าหู้ไข่ ต่อด้วยใส่ใบต้งโอลงไป ต้มให้เดือด คนไม่ต้องแรงมากนะคะ เดี๋ยวเต้าหู้แตก หลังจากนั้นใส่น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็เรียบร้อยค่ะเมนูไข่น้ำ